สวัสดีครับกิตติครับ ThaiTime Channel เอาแบบบ้านมาฝากเพื่อนๆเป็นทางเลือกในการซื้อครับชอบแบบไหนชอบไซส์ขนาดไหนดูใน channel ของกิตติครับชอบโครงการไหนไม่ว่าครับเพราะรีวิวไปหลายโครงการครับบ้านที่จะให้ดูวันนี้เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับอยู่ข้างหลังผม นะทรงโมเดิร์นหลังใหญ่เสร็จใหม่ๆโครงสร้างเป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์เดี๋ยวเราไปดูทรงโมเดิร์นหลังนี้ดีกว่าครับว่าสวยแค่ไหนครับ บ้านหลังนี้สูงอยู่ที่หกสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่พูดผิดนะห้าสิบเซนครับนี่ฮะทรงโมเดิร์นมุงด้วยกระเบื้องขอโทษนะมุงด้วยเมทัลชีทครับ บ้านหลังนี้นะครับหน้ากว้างหกเมตรครับลึกเจ็ดเมตรห้าสิบหมายถึงว่ากว้างนู้นนะหก นะฮะและลึกไปข้างหลังเนี่ยเจ็ดเมตรห้าสิบ คิดเป็นตารางเมตรก็ สี่สิบห้าจุดห้า ตารางเมตรครับ ราคาถ้าเอาหลังนี้นะครับไม่ยกสูง หกแสนสองหมื่น บาท แต่ถ้ายกสูง เจ็ดแสน บาททรงโมเดิร์นฝาทับซ้อน ชื่นชอบก็โทรหาไม่ชื่นชอบก็ดูคลิปต่อไปครับมีหลายคลิปให้เลือกว่าชอบแบบไหน นะนี่ด้านหลังครับด้านหลังทรงโมเดิร์น ฝ้าเพดานก็ตีเรียบร้อยแล้วครับนี่ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในครับ บ้านหลังนี้ยังไม่เอาบันไดมาวางทางขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมพูด อาจจะ ไม่มีบันไดก็อย่าว่าอ้าวบันไดมีแล้วครับอยู่ฝั่งด้านขวามือ ผมนึกว่าขึ้นทางนี้อะทางนี้ประตูครับ <laughs> ประตูปิดเปิดนะฮะอ่ะ เนี่ยหน้ากว้างหกนะครับเสาด้านหน้าสามเสาเป็นเสากลม นะครับนี่ กว้างหกลึกเจ็ดเมตรห้าสิบ ระเบียงด้านหน้านะครับก็คืออยู่ที่ อ่า สองเมตร ห้าสิบครับระเบียงด้านหน้า สองเมตรห้าสิบผมมาด้านข้างเลยนะ นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะอ่ะ ไปดูด้านในนิดนึงครับบันไดสามขั้นเป็นบันไดเหล็กนะฮะใครเปลี่ยนบันไดบันไดบันไดไม้ก็บอกเขานะฮะ นี่ฮะ เจ็ดเมตรห้าสิบนะครับหน้ากว้างนะฮะลึกเนี่ย สองเมตรห้าสิบ ระเบียงนะพูดถึงระเบียงนะครับ ฝ้าเพดานนะ สองหลุมยาวเลย สองหลุมครับมีกั้นด้วยนะโอเคนะฮะเสากลม อันนี้สวยนะโบเดิร์นหลังนี้นะฮะ ดูหน้าห้องอ่ะ ดูหน้าห้อง โอเคครับสีเสือยังทาไม่เสร็จอย่าว่ากันนะครับ อ่าระเบียงมีประตูปิดเปิดด้วยนะเปิดไปทางออกข้างอ่ะระเบียงตรงนี้นะฮะ มีประตูให้หนึ่งบานครับ มานั่งครับมานั่งสวยงามครับ ประตูทางเข้าห้องฮะห้องนี้ก็ต้องให้เป็นห้องรับแขกไปก่อนครับ เป็นประตูสไลด์ครับ อ่าประตูเก้าห้อง ลักษณะการทำอ๋อให้ดูทีผมพยายามซูมช้าๆนะครับกลางห้องเลยครับสามเมตรอ่ะ อ่าสามเมตรนะครับ อ่า ข้างหน้าสองเมตรห้าสิบข้างหลังสองเมตรเป็นสี่เมตรห้าสิบตรงนี้สามคูณสามนะครับสามคูณสาม นี่ลักษณะของห้องนั้นระบบฟงไฟทำให้หมดแล้วครับปลั๊กปงปลั๊กไฟ safety cut ก็ใส่ไว้หมดแล้วครับ ฝ้าเพดานก็หนึ่งหลุมครับแต่เล่นลวดลายตรงกลางด้วยเห็นไหม เพื่อนๆก็ดูเองนะครับผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆสามคูณสามครับห้องนอนห้องนี้ครับไปห้องนอนนะห้องรับแขกสามคูณสามมาห้องนอนนะนี่เหมือนกันเลยครับ ลักษณะการทำห้องก็คล้ายกันเหมือนกันทุกอย่างครับทั้งห้องนอนและห้องรับแขก โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอน ห้องรับแขกห้องนอนแล้วเราไปดูห้องครัวนิดหนึ่งเยี่ยมชม นี่ฮะท่านผู้ชมดู นี่ขนาดสองเมตรคูณ อ่าสี่เมตรนะครับตรงนี้นะฮะอ้าวให้ดูนะครับห้องครัวครับ ประต่างสไลด์นะฮะสไลด์ห้องครัวครับนี่ นะฮะ อืมโอเคครับมาดูห้องน้ำสองคูณสองครับนี่ห้องน้ำนะปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยแล้วนะ สองคูณสองห้องน้ำกว้างขวางสุขภัณฑ์เนี่ยไปติดตอนหน้างานหรือเปล่าครับน่าจะใช่นะฝ้าเพดานนะ แล้วก็นั่นช่องกระจกครับแต่ยังไม่ใส่กระจกไว้ โอเคครับบ้านทรง โมเดิร์นอีกหลังหนึ่งครับขนาดหน้ากว้างถึง หกเมตรลึกเจ็ดเมตรห้าสิบครับ นี่ นะครับมีหนึ่งระเบียงแล้วก็หนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องน้ำครับ ตอบโจทย์ลูกค้านะครับใครสนใจนะครับวางหัวไร่ปลายนา หรือว่าวาง จัดสวนนะครับนี่หกจุด หกคูณเจ็ดจุดห้า สี่สิบห้าจุดห้าตารางเมตรนะครับนี่ฮะ ถ้าไม่ยกสูงหลังนี้หกแสนสองหมื่นถ้ายกสูงก็เจ็ดแสนบาท กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้กิติก็ขอบคุณมากที่ดูคลิปจนจบวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ